ตลาดยูดีทาวสวัสดีครับผมตอนนี้ผมเดินทางมาถ,ถึงบริเวณสถานที่รถไฟจังหวัดอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านหน้าผมผมจะต้องเข้าไปซื้อตั๋วนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่อยุธยาแต่ผมกะบอกหูว่ามันจะมีรถจักรโมงแน่นะครับและก็ค่าราคาตั๋วมันสีแพงสัําใดผมกะบอกหูแต่ผมอยากไปแบบประหยัดประหยัดเดี๋ยวไปเบิรงก,กันครับว่าจะได้ตั๋วราคาเท่าไหนนร่แน่ฮะ สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับด้านหน้าจะเป็น3ล้อสมัยตะกี้นะครับมันจะเป็น3ล้อที่บีบเต๊บหมดเลยแต่ดวนี้3ล้อที่บอมี่แล้วมีแต่3ล้อเคืองครับ3ล้อเคืองไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ไห้ตัวมากแหลคะ,นนะครับมีอยู่สองเพิ่มเติาอย่างสองชั้นนะครับมีอยู่สองชั้นมีชั้นสามชั้นสามกับรถนอนนะครับรถตู้นอนนี่ก็อยู่เก้าแปดร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วก็เก้าร้อยผมก็ตัดสินใจว่าไปแบบประหยัดประหยัดดูนะครับไปแบบราคาทึ่ๆนะครับกะอยู่ที่199บาท199บาทนะครับมันจะเป็นรถแนวใด ผมกระวงนู้กันนะครับแต่ชั้น3นี้น่าจะบเมเอนรดแอร์แน่นอนนะครับแล้วก็เบาะนี้น่าจะน่าจะเกียนนอนบ่ด้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท่าเบื้องนะครับเส้นนี้นะครับจะแล่นไปทะลุปุ้เลยครับหนองค่ายนะฮะยังบมมานะอย่างข้ามไปได้เนาะเล่นไปหนองค่ายนะครับสุดเลยสุดสายแต่ถ้าไปทางพี่ก็น่าจะเข้าไปทางกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งวันนี้ผมจะไปทางพี่แหละนะโอเคครับเดี๋ยวยังไง ผ,ผ้ายางเบิง้งบรรยากาศนะครับบริเวณรถไฟนะครับสถาน,นีรถไฟอุดรธาน,นีอันนี้ก็เป็นโบกี้รู้สึกว่าจะเป็นโบกี้ออของนะครับบรรทุกสินค้า นนีนะครับอุดรธานีนะฮะับโอเคครับจังใดเดี๋ยวผมก็ต้องนั่งรอรถไปก่อนนะครับนั่งรถน่าจะรอแถวๆนี้แหละโอ้มีเหตุระเบิดครับมีเหตุระเบิดโอ้ยโอ้โห รู้สึกว่าทั้งพุ้ข่อยจะจัดงานคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตยังกับหูกันแต่รัวรัวมากๆเลยป่ะนะเบิร์ดระบอกโอ้โหฮเอาครับรถใกล้จะมาแล้วครับทาจากหน่อยนะฮะผมกับทามากีสองชั่วโมงกว่าล่ะโอ้ยคนกันมาทากันเต็มนะครับเสียเสียลายเสียคะเด้อมูดเขียนได้เรื่อยหน่อยแท้ เด้อครับเด้อพย,ยายามจะเก็บจะป่วยน่ำรวยขึ้นมาไปสอนสามวันหนึ่งวงันเดียวสามันเกิดเด้อควยหายพ่อได้เกียร์ยังไม่เลี้ยง <c oughs> อนนแล้วรถไฟที่เฮารอคอยกับมาแล้วครับนี่เลยขบวนนี่เลยจะพาผมไปอยุธยา <c oughs> มาสักทีมาสักทีโอ้รอบสองสามชั่วโมงบุญละมาแล้วครับขบวนเหย้วขนาดเลย เดี๋ยวผมนี่ขึ้นขบวนที่เจ็ดขบวนที่เจ็ดสองสองสามโอ้โบตรงมันไม่ตรงพี่มันโบตรงครับเอาโบเป็นยังโบโบ,บตรงนะอ่้าบนท้ายขบวนครับเจ็ด น้องคายกรุงเทพนะครับน้องคายกรุงเทพไทพปดตามการเส้นดีตามการเดินทางนะครับบนเส้นทางสายรถไฟ18ีค่ะอันนี้3นัสา3อ๋อนี่7นี่ผมนั่งรถคันนี้อ้าวน้องคายน้องคายกรุงเทพครับน้องคายกรุงเทพครับเอ้า ติตามเส้นทางการเดินทางนะครับบนรถไฟไทยนะครับวันนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดอยุทยาไปมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งมีที่ขึ้นดลครับกับซีมีอย่างเปลี่ยนแปลงไหมเนาะไปเบิร์กันก่อนห้องน้ำบะห,ห้องน้ำคือเก่าบะสะอาดไหมย,ยัง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ครับผมต้องหาที่นั่งก่อนเออสามสิบหกหกห้าน่าจะยุ่ไปไป่ายทุนครับ สามสิบกนี่ก็ต้องเลอะหนังนะฮะแนนไวายโอ,โอเคหนังนากันใช <c oughs> โอ้ฟังคุณบ่โอเคโอเคครับนี่เจอแล้วครับริมหน้าต่างทางเดินนะฮะโอ้ผู้ดิสารกับบอ่อคอยเต็มบานไดครับเอานี่นะครับรถไฟไทยนะครับมื่อวานี้ผมเลือกที่จะเดินทางด้วยรถไฟเดินทางไปที่พระนครศรีอยุธยานะครับติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันนะฮะโอ้นักจิตาตา นักยูบอ่ะลงกรุงเทพบ่เนี่ยสาระบุรีอ๋อสาระบุรีไกลๆไกลๆผมบ่แน่ใจ,จว่าโบกี้นี่ชิมีอาหารบ่นะครับชิมีโบกี้อาหารบอให้บริการบ่เดียังใดค่อยเดินสำรวจอีกจักเรเถิอนึงครับอ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ยังบอไปใส่ครับอยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะฮะเดี๋ยวสักพักนึงกะออกเดินทางแล้วครับ โอ้โห de, ดีใจด้รถไปแล้วครับหลังจากที่ท่ามาหลายชั่วโมงนะครับเดินทางออกมาแล้นะครับจากอุดอรธานีมุ่งหน้าสู่ภูน,นะครับภาคกลางฮนะผมนั่งรถไฟชั้น3นะครับผู้โดยสารไม่ค่อยเต็มเท่าเลยอด้อต่ก็คือว่ารถไฟชั้น3ามตะกี้ผมนั่งอยู่เบาะมันจะเป็นไหมครับแต่ตัวนี้พัฒนาเป็นบเบะเป็นนังพิงพ,งพนักพิงเป็น เป็นนุ่มๆน,นิดเล็กน้อยนะครับเป็นเบาะนุ่มนิดเล็กน้อยเท่ก่อนนี่ผมมานี่กะโอ้โหสมัยเอ่อแปะปีกเก้าปีก่อนนะครับเป็นผนังไม้เดี๋ยวนี้กัพัฒนาเป็นผนังนุ่มๆน,นะครับหนังสบายอยู่แต่ว่ายังหนังตกอยู่ไม่สามารถนอนได้เนี่ยที่พุ่มเพ็ญเขาเขาจุดพุด่มตุ้มๆนี่มองนี่แหละอันนี้มันงานอะไรเนี่ยงานอะไรเนี่ยอ๋ออีสานม่วนมิวสิกอีสานม่วนมิวสิกโอ้ผมคือบู้ย่างคามาเบิร์นนิดหน่อย โอ้คนหลายครับอีสานโมนดมิวสิกนะฮะอ๋อตรวจตัวตรวจตัวถ้าตัวหายจะทำไงเนี่ยนี่ครับตรวจตัวครับยุทธยาครับผมขอณครับกเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้เพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้นี้ครับกระสวดตัวเลยแสดงว่าตรวจไวมากตรวจตัวไวมากเพราะว่าเอ่อคนไม่ค่อยเยอะนะครับคนน้อย คนนน้้อยีโสัมผัสถึงบรรยากาศนะครับบรรยากาศนี้ผมบริสผัสมา7ป8ปีแล้วนะฮรก็รู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดีนะครับที่ได้กลับมาน่งรถไฟไทยนะฮรรู้สึกว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรผมให้ดูบรรยากาศข้างนอกครับนี่คือจังวัดอุดอธท่านีอย ถนนถนนถนนเส้นนี้จะมุ่งไปสกลนครนที่ผมมากครับบายยเดี๋ยวโมจีผ้าสำรวจโบกีรถไฟครับยางข้างหลังเดีว่ามันบกอ่ายมีคนซาำหร่กันดีกันครับเรามาดูห้องน้ำห้องน้ำนี่จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับถ้าขึ้นสีเขียวยังสีนี้ไม่มีคนเข้าผัดเข้าไปเลยครับว้าวว้าว,าวานี่คือห้องน้ำนี่คือห้องน้ำนะครับ กันล็ครับนี่คือระบบล็อกล็อกชุดล็อกดีมากๆเลยส้วมนี่ครับยังมีน้ําอยู่ครับนี่มีน้ำอยู่แต่โชคดีนีมันมองลงไปมันบูเห็นอันข้างครับมันบูเห็นข้างถ้ามีการเยี่ยวลงไปปัสสาวะลงไปมันก็จะลุ่งไปที่ลากรถไปน่าจะลอกลากรถไฟโดยตรงเลยะก็สะดวกสบายครับสะดวกสบาย มกระดาษที่ชิ้วนะแกระดาษที่ชู้ผมเตียมมาแล้วคนะรับผพอพอพอเดี๋ยวเราเดินไปอีกครับโ้างไปองบีครับยางบโอ้ สวัสดีครับโอ้กินเ้านะโอหิวเด้ไหเนี่ยสวัสดีครับ,รบโอ้ยสบายนั่งสบายครับโอ้ชั้นนี้นั่งสบายมากเลยเนี่ยชันนี้คือนั่งสบายคคนน้อยมากครับคนน้อยคนน้อยครับมาสำรวจอีกที่หนึ่งอันนี้ก็ย่าหลวงลงไปเดี่ขาดครับโอ้ยประตูปิดโอ้คนน้อยครับคนน้อยค,คนน้อย,นนอยเดี๋ยมจะย่างไปให้มันสุดเลยฮะ สันนี้โอ้คนหลายครับสวัสดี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 ไปเนี่ยสันนี้คนหลายอะสันนั้นคืออย่างเนาะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนห้องนำ้ำช่วงวันนี้เป็นเป็นแบบน้ำหยองหยองน้ำหยองหยองปิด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 หน่อยปิดหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางเงย็นนี่ครับมันน่าจะตื่นเต้นกว่านี้อันนี้ชั้นอย่างนี้เนาะ ชั้นอะไรเนี่ยทำไมเราไม่ได้มาจองชั้นนี้น่าจะเต็มนะเพราะเขาเว้นระยะห่างหนึ่งคนนะโอ้นี่คือชั้นแบบนั่งแบบชิวๆนะครับนั่งแบบชิวๆบรรยากาศนั่งูเดียวนะไอ้ <c oughs> โอ้ยพี <c oughs> ่ตะมวนเนี่ยนั่งตรงนี้อ่ะเออผมชอบชั้นนี้อ่ะบรรยากาศดีครับชั้นนี้ครับผมมากเลยโอ้ ประมาณหลายปีครับย้อยประมาณ50ปีได้งเงดลยเท่าจะเห็นบรรยากาศจช่ไหมล่ะครับเห็นรถอีนั่นงจช่ไหมล่ะอันนี้วี่ว่าอย่างไรนะครับวี่ว่าไม่แน่ใจนะแต่รมาครับบรรยากาศบรรยากาศดีครับทําให้ย้อนนึกถึงอดีตผมว่าประคอง10ปีพุ่อละอคือบ๊อบอดมืออันไหนที่เคยนั่งใช่ไหมครับรถไฟแบบเบ๊อบแข็งๆนะที่อน,นุ่นเป็นข้างหลังแล้วครับ เป็น่างทัไตอาจะมองไม่เห็นเนอะอ๋อบองนี้เป็นที่สำรองาพาะพิสุและสามเณรคนพิการอ่าสำรองสำหรับาพาะพิสุนะครับคือให้พราหนังมองแข็งใช่ห่ะแข็งเติบาะเอ้า ร,รถไฟรถไฟไทยนะครับรถไฟไทยกันละจะมุ่งหน้าไปกรุงเทพแต่ผมจะไปลงยู่อยุธยานะครับก็มองหนังกันหลายเนาะเป็นยังเขาคือบอ่อเอามองหนังทีให้ผมเนาะแต่มันสามารถเห็นได้มันน่าจะเต็มหมดยังไงผมบ่เข้าใจป mm. ่ะเดินทางต่อแต่ผมจะล่องไปสำรวจด,ด้านหน้าโบกี้บังที่จะเจอเดินโอ้กี้มันโยกครับมันโยกมันโยก แต่ว่าชั้นนี้แจ้งจังป่างเลยสิไปไซด์ดิไปไซดีดิไปกรุงเทพบ่โอ้ออันนี้มานั่งรถไฟนะอะไรก็ไปกรุงเทพไปยุทธยาโอ้สวัสดีครับมาเจอเอ้ยนั่งรถไปนะมาเจอเอฟซีครับยั่งไปยั่งมากครับมาเจอเอฟซีนี่อะไลนะครับก็ขึ้น่ระทักเห็นกระทักตัวเด้อกแลังปีกงานกรุงเทพปะเรียงเทพเนาะเนอะมัน อโอเคครับ,บช่วงนี้ช่วคดีโช่วงนีเดี๋ยวครับดีแ่เล่นด้วยถัดไปเออเม,มื่อกี้เขาว่าผมมีเออไม่มีโบกี้ตู้อาหารเขาบอกว่มมีโบกี้ตู้อาหารตรงไปข้างหน้าดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งให้มันทัวร์เลยนะฮะว่ารถไฟรถไฟที่จะมุ่งหน้ากรุงเทพหรือว่ารถไฟที่เข้าไซต์บริการผู้มือผู้มือนี่มันเป็นแต่ย่านเท่านั้น ว่างว่างหลายอยู่ครับว่างหลายอยู่แต่ละคนก็โอ้นั่งสบายเลยเนาะเหยียดแข้งเหยียดขานี่แหละถ้าเกิดว่าออที่นั่งมันว่างกะสามารถที่จะเหยียดแข้งเหยียดขาได้แต่ผมจะเซียวตอนที่โบกี้ซิมิต่อนี่นะโอ้โอ้หนึส่สองสามปุ๊บหัวโบกี้นี่ก็ถือได้ว่าโล่งโล่งสบายนะครับเพราะว่าเข้ามามือช่วง แถวนี้แน่นเอียดเลยฮนะโอเคน่าจะสุดแล้วสุดบ่เหรอ้อพอไปพอไปผมพอไปต่อครับโอเคครับน่าจะยุดที่วงนี้ครับพอละพอละย้อนกลับย้อนกลับเดี๋ยวล้างน้าก่อนน้ำมีสวยหน้าก่อนครับออซื้อครับ ตอนนี้ย่คอนแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางรถไฟย่ u, สูงขนาดเลยน่าจะเป็นการยกนะครับยกรถไฟขึ้นสูงจากพื้นถนนยกรถไฟให้มันลอยขึ้นเลยครับบต้องเป็นแรนอยู่ข้างใต้โอ้ดีมากๆเลยบมต้องมีรถติดบต้องมีสัญญาณไฟจราจรนะฮะนี่เป็นสถานีรถไฟ สถานีรถไฟลอยฟ้านะครับขอนแก่นแล้ฮะสถานีรถไฟลอยฟ้าบริมาด่วนนะลุงเนาะเขาเอสสถานีรถไฟลอยฟ้าเลยเนาะวันนี้ปาดนึงครับสถานีรถไฟลอยฟ้าผมก็จะว้าอยู่แหละมาขอนแก่นนี้ผมไม่มมรถไฟฟ้าได้เป็นรถไฟ ประเทศไทยนี่แหละครับแต่มายกให้ลอยฝาขึ้นมีสองสันโบต o n รถไม่ต้องติดเลยเนาะมันดีไเจ้ยวเจียผมบ่ได้นังรถไฟว่าเก้าปีมานังรอบนี้นี้รู้สึกว่าโอ้โหเปลี่ยนแปลงกันไปหลายเตอรเลยครับไม่ต้องห่วงเรื่องรถสัญญาณไฟแดงจากรถไฟนะครับยังไฟแดงจากรถไฟ ต่อไปผมกะอาจจะได้นอนพักผ่อนนะครับถ้าบ่ได้นอนมันก็จะบุ๋มยีแห้งเลาะมืออื่นนะครับบ่ได้มีแห้งเอดงานคือตาเนาะตาเพิ่นไปขายของตาขายอย่งครับขายตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตาเนี่ยน้อยเอสเองบอก power แมนขายดีวะโอ้ยฮาร์อึงเหรอขายง่าขายกันดีเนาะมุทเทสกับขายอยู่อุดรแล้วก็นั่งรถไฟคันนี้มาเอ็นบ่กรถไฟคันนี้มาแล้วก็ไปขายอยู่สระบุรี เคยเข้าไปขายรุงเทพบปะเคยเข้าไปอยู่น่เศรษฐกิดให้เข้าไปว่าได้แม่นบอกตัหักรรมังยุดเทีนั่นเอาเลยน้ำเลยจับให้ได้อย่าเงี้ยทางเรื่องมาจำเล่าสิเนี่ยเป็นผู้ว่ากทม่ามีเศรษฐกิดออาผิดไปตัวประเทศหนึ่งเศรษฐกิดมือว่านนี่อยู่ไอ้คาตะกายังยังมีเศษตะกิดไว้คุ้มตลาดนีนึงขายง่าย่ายก็ต่อไป เศรษฐกิจครับเศียฐกิจเศียฐกิจเศียฐกิจมันบบดีอยู่หรอโอเคโอเคครับครับอันนี้ก็เป็นคุยเล่นๆลกับตาครับเปิ้ลขายของขายตุกตากุ๊กตานี่น้อยเด็กน้อยนะครับกับตัวลระชิบบัตรเ้าบก็พอได้ขายโอ้ห้าิบขึ้นไปนะห้าชิบหร้อยโอเคเลยตาเพิ่นจะนั่งรถไฟนะครับจากอุดรไปกรุงเทพนักอุดรกรุงเทพนี่เละไปขายกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ตลาดเพิ่นนีกับตลาดขุนตาเนี่ยกับคนทางจักรกวางทึกันโอ้ยคุณครับอันนั้นน่าจะเป็นรถแอร์เนาะโบกี้ตู้นอนนะครับโบกี้ตู้นอนคุณครับเมืองคอนแก่นครับต่อไปก็เดินทางไปน่าจะไปที่โคราชต่อติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกับผมครับผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์นะครับวันนี้ผมจะเดินทางไปที่อุดรธาติดตามเส้นทางไปพร้อมกันครับ ที่รถไฟประเทศไทยนะครับวันนี้ผมนั่งรถไฟชั้นสามมานะ อยู่ในรถไฟครับก็คือสมัยตะกี้นี่เขามาขายในรถไฟเนี่ยเ,เขาเรียกว่าไข่ต้มนะไข่ต้มไข่ต้มเทงคืนนะครับไข่ต้มเทียงคืนเทงคืนไข่ต้มแต่ระยะอยู่ประมาณสักสามกิโลฮอดยุทธยานะ แสบหลายครับการนั่งรถไฟมันต้องมีสกิลในการนั่งครับนี่ไข่กับซอสมันก็อร่อยนะกินไข่กับซอสก็ะซือกับแสบเนาะโอ้ ยาเลยดีกว่านะครับเพราะตอนนี้ผมขออนอุญาตพักพ่อนนะครับนี่ครับการนอดของผมสวัสดีครับถึงแล้วครับอายุทยาอายุทยาใช่พีอโอ้โหนะครับ ตาาตอิดายกลับเดี๋ยวผมเช็คตำแหน่ง GPS ก่อนคือหอดไวปยฝึบโอเคนี่แหละถึงแล้วอหอดวครับตอนนี้ผมอยู่ที่อายุทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสถานีรถไฟอายุทยา มหอดตีสี่ครับยังไหนล่ะบัดน,นี้จะไปไหนต่อเนี่ยโอ้ถึงตีสี่แล้วผมจะไปไหนต่อวันนียคือมือตืบแเถวบัดน,นี้เนาะผมต้องมาเออ่ตั้งสติอยู่บริเวณชานชาราก่อนนะครับตั้งสติอยู่ชานชาราอายุธยาจริงๆด้วยเนี่ยหอดอยุธยาแล้วครับ ขบวนนี้จะเข้ากรุงเทพนะฮะแต่สำหรับผมต้องหามองพักและเบิ้งส่งนะครับผมต้องหามองพักสัก่อนเพราะว่าขอนอนจาก2สองถึงสมชั่วโมงก็ยังดีแต่ตอนนี้ผมว่าจะหันหน้าไปทางไหนนอกนนนมนคือมืดตึบแ้น